สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 มกราคม 2569 นะครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุล กับอัปเดตสถานการณ์โลกนะครับ ค่ำคืนนี้สถานการณ์ที่เราจะมาพูดคุยกันชื่อว่า รัสเซียจีนได้ประโยชน์จากทรัมป์ยึดกรีนแลนด์ นะครับเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ คือตกลงแล้วจีนกับรัสเซียจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรือไม่ ต้องบอกว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการยึดกรีนแลนด์ของโดนัลด์ทรัมป์นั้น ระอุกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้น มันจะคลี่คลายลง แต่ว่าสถานการณ์ที่คลี่คลายนั้น มันยังไม่ได้ หมดไป ซึ่งความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ ในการที่อยากจะได้ เกาะกรีนแลนด์นะครับ โดยโดนัลด์ทรัมป์นั้นกล่าวอ้าง ว่าถ้าสหรัฐเนี่ย ไม่สามารถเข้าไปควบคุมกรีนแลนด์ได้เนี่ยครับ กรีนแลนด์ก็อาจจะตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลของจีน หรือว่าของรัสเซีย ทีนี้คำถามว่า แล้วถ้าทรัมป์ ยึดกรีนแลนด์ได้ รัสเซียกับจีนนั้น จะได้รับประโยชน์จาก สถานการณ์นี้ด้วยหรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง การเมืองระหว่างประเทศ ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมาย ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตาม รับชมรับฟังกันนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นเพิ่งประกาศนะครับว่ามีกรอบข้อตกลงในอนาคตเกี่ยวกับกรีนแลนด์ ซึ่งแถลงการณ์ครั้งนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คน หลังจากที่ความตึงเครียดนั้น ก่อตัวขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ประกอบกับคำขู่เรื่องของการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อ 8 พันธมิตรประเทศที่อยู่ในยุโรปนะครับ ซึ่ง 8 ประเทศเหล่านี้ก็ไม่เห็นด้วย กับการที่ทรัมป์นั้นจะเข้าไปยึดดินแดนกึ่งปกครองตัวเองของเดนมาร์กแห่งนี้ คำถามสำคัญคือข้อตกลงดังกล่าวนั้น จะมีหน้าตาอย่างไร ทั้งเดนมาร์กและกรีนแลนด์จะรับได้หรือไม่ โดยทั้งสองฝ่ายได้ย้ำชัดนะครับว่าจะไม่ยอมสละอธิปไตยเหนือเกาะ แห่งนี้เนี่ยให้กับสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้แถลงผ่าน Truth Social เมื่อวันที่ 21 มกราคม หลังจากกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมสภาเศรษฐกิจโลก หรือว่า World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยระบุนะครับว่าการประชุมที่เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ กับมาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโต้ ก็ได้มีการวางกรอบข้อตกลงในอนาคตเกี่ยวกับกรีนแลนด์ไว้แล้ว ทางออกนี้สามารถที่จะบรรลุผลได้ และเป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกา แล้วก็ต่อพันธมิตรนาโต้ทั้งหมดด้วย แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับ แต่ระบุว่าจะมีการเจรจาเพิ่มเติมเพื่อบรรลุข้อตกลงดังกล่าว ในขณะที่มาร์ค รุตเตอร์กล่าวในส่วนของเขาว่าการพบปะกับทรัมป์เขาไม่ได้หารือในประเด็นสำคัญเรื่องอธิปไตย ของเดนมาร์กเหนือเกาะกรีนแลนด์ ก่อนที่จะเสริมในภายหลังว่าประเด็นนี้ควรเป็นเรื่องที่สหรัฐเดนมาร์กและก็กรีนแลนด์นั้น จะต้องเจรจากันโดยตรง ด้านเมสเตเฟเดริกเซนนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กก็บอกว่าเธอก็หารือกับมาร์ค รุตเตอร์เป็นประจำ แล้วก็เดนมาร์กสามารถเจรจาได้ในทุกประเด็นทางการเมืองทางด้านความมั่นคงการลงทุนและก็เศรษฐกิจ แต่เราไม่สามารถเจรจาเรื่องอธิปไตยได้ แล้วตัวเองก็บอกว่าได้รับแจ้ง ว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ กับสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด พร้อมย้ำว่ามีเพียงเดนมาร์กและก็กรีนแลนด์เท่านั้นที่จะสามารถตัดสินใจประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของเดนมาร์กแล้วก็กรีนแลนด์ คนอื่นตัดสินใจแทนไม่ได้ เอลิสันฮาสโฆษกนาโต้ก็ระบุในแถลงการภายหลังการพบกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับ มาร์ค รุตเตอร์ว่าการเจรจาระหว่างเดนมาร์กกรีนแลนด์และสหรัฐจะเดินหน้าต่อไป โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้แน่ใจว่ารัสเซียและจีน จะไม่มีวันได้ตั้งหลักไม่ว่าจะในเชิงเศรษฐกิจหรือว่า ในด้านความมั่นคงในพื้นที่ของกรีนแลนด์ อย่างไรก็ตามครับอายาเซนสมิธหนึ่งในสองสมาชิกรัฐสภาจากกรีนแลนด์ ในรัฐสภาเดนมาร์กก็บอกว่านาโต้ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเจรจาใดๆโดยไม่มีกรีนแลนด์ อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย อีเวสคูเปอร์รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็บอกว่าเธอก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะหมายถึงการหารือโดยตรงตามที่เดนมาร์กนั้นเรียกร้อง ระหว่างเดนมาร์กกรีนแลนด์และก็สหรัฐเพื่อกำหนดทิศทางเกี่ยวกับกรีนแลนด์และก็เพื่อปกป้องอธิปไตยของกรีนแลนด์ ในบรรดาแนวคิดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง แม้ยังไม่มีแนวคิดอย่างเป็นทางการ หรือว่าข้อเสนอ เนี่ยนะครับเรื่องของรูปแบบต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับ แต่เขาบอกว่า ฐานทัพทหาร2แห่งในไซปรัสซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็อาจจะนำมาใช้ กับแนวคิด ในเดนมาร์กและก็กรีนแลนด์นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับ หนึ่งในแนวคิดที่กำลังหารือกันก็คือให้เดนมาร์ก ยกอธิปไตยเหนือพื้นที่ขนาดเล็กบางส่วนของกรีนแลนด์เพื่อให้สหรัฐสร้างฐานทัพทหาร ตามแบบอย่างของอังกฤษในไซปรัส ฐานทัพ อาโคติรีและก็ เดเคเลียซึ่งอยู่ภายใต้อธิปไตยของอังกฤษตั้งแต่ไซปรัสได้รับเอกราชในปี 1960 แม้สนธิสัญญาดังกล่าวจะมีการปรับแก้ในภายหลังแต่โดยหลักการแล้วพื้นที่ที่ทั้งสองแห่งนี้ยังถือเป็นดินแดนของอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบแบบนี้ ก็มีการพูดถึงกันบ้าง ว่า บนกรีนแลนด์เนี่ยอาจจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่ง ที่จะยกให้กับสหรัฐอเมริกา ในการสร้างฐานทัพแต่เฉพาะตรงนั้นนะ ทีนี้เมื่อถูกถามว่าเธอทราบหรือไม่ว่าในข้อตกลงกรอบความร่วมมือมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง อีเวสคูเปอร์ตอบเพียงว่าขณะนี้เธอคาดว่าจะมี2สิ่งเกิดขึ้น สิ่งแรกก็คือการกลับไปสู่การหารือบางประเด็น ที่เดนมาร์กและก็กรีนแลนด์ได้ร้องขอให้มีส่วนร่วมกับสหรัฐซึ่งพวกเขาเริ่มต้นการพูดคุยกันที่กรุงวอชิงตัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ความสำคัญ มันเป็นการหารือเชิงปฏิบัติอย่างมากที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของกรีนแลนด์ขณะเดียวกันนั้นก็ย้ำอย่างชัดเจนว่าอธิปไตยของกรีนแลนด์ไม่ใช่เรื่องที่สามารถนำมาเจรจาได้ ขณะเดียวกันนั้นมาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโต้เนี่ยครับก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ ว่าข้อตกลงกรอบความร่วมมือดังกล่าวยังต้องใช้ ประเทศสมาชิกนาโต้เพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาร์กติก ดังนั้นเราจะมารวมตัวกันภายในนาโต้ร่วมกันกับผู้บัญชาการระดับสูงเพื่อหารือ ว่าจำเป็นต้องทำอย่างไรบ้าง และก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วแน่นอน และก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ นะครับ สหรัฐเองนั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาก็ตั้งฐานทัพในกรีนแลนด์มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2แล้ว ภายใต้ข้อตกลงกับเดนมาร์กเมื่อปี 1951 สหรัฐสามารถส่งทหารเข้าไปในกรีนแลนด์ได้ตามจำนวนที่สหรัฐต้องการ และก็ปัจจุบันนั้นมีทหารสหรัฐมากกว่า100นายประจำการอยู่ที่ฐานทัพ พิทัฟิก บริเวณปลายสุดทางตะวันตกเฉียงเหนือของดินแดนแห่งนี้ แม้สหรัฐจะมีฐานทัพทหารหลายประเทศรวมถึงในเยอรมนีแต่ว่าฐานทัพเหล่านี้ไม่ได้ถือเป็นดินแดนอธิปไตยของสหรัฐ อย่างไรก็ตามครับทรัมป์เนี่ยนะครับยืนกรานว่าข้อตกลงในลักษณะการเช่าพื้นที่เกี่ยวกับกรีนแลนด์นั้นยังไม่เพียงพอสำหรับ สหรัฐอเมริกา ประเทศต่างๆต้องมีความเป็นเจ้าของและปกป้องสิทธิความเป็นเจ้าของนั้นคุณไม่สามารถปกป้องสัญญาเช่าได้และเราจะต้องปกป้องกรีนแลนด์ เพื่อให้ได้มาซึ่งเกาะแห่งนี้เขาก็เคยขู่นะครับทรัมป์ว่า จะไม่ตัดการใช้กำลังทหาร นะครับก่อนที่จะกลับลำในเวที การประชุม ที่เมืองดาวอส โดยยกเลิกคำขู่นั้น นาโต้ก่อตั้งขึ้นในปี 1949 บนหลักการว่าการโจมตีประเทศสมาชิกหนึ่งประเทศเท่ากับเป็นการโจมตีสมาชิกประเทศอื่น เดิมทีหลักการนี้ มีไว้รับมือกับภัยคุกคามจากภายนอกแล้วก็เดนมาร์กก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าหากเกิดการโจมตีทางทหารก็จะหมายถึงจุดจบของพันธมิตรข้ามทวีปแอตแลนติกหรือว่านาโต้ซึ่งสหรัฐก็เป็นพันธมิตรหลัก ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะเสนอซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์กมาตั้งแต่ เขาดำรงตำแหน่งในสมัยแรก และเขาก็ไม่ใช่ผู้นำสหรัฐคนแรกนะครับหรือว่าคนเดียวที่มีแนวคิดแบบนี้ทรัมป์บอกว่าสหรัฐจำเป็นที่จะต้องครอบครองกรีนแลนด์เพื่อป้องกันภัยคุกคามที่อาจมาจากรัสเซียและก็จีน เขาอ้างถึงความเคลื่อนไหวของทั้งรัสเซียและก็จีนในพื้นที่เส้นทางการเดินเรือรอบเกาะแห่งนี้ แม้เจ้าหน้าที่ด้านกลาโหมของเดนมาร์กจะยืนยันว่า ไม่พบ ภัยคุกคามจากรัสเซียและก็จีนเพิ่มขึ้นก็ตามทรัมป์ยังระบุว่ากรีนแลนด์มีความสำคัญต่อแผน สร้างระบบป้องกันขีปนาวุธจากโกลเด้นโดม ซึ่งออกแบบมาเพื่อปกป้องสหรัฐจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธและก็ยังเชื่อว่าพันธมิตรในยุโรปสามารถเข้าร่วมในโครงการนี้ได้ ในขณะเดียวกันนั้นพันธมิตรนาโต้พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับสหรัฐว่าพวกเขาจะเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้ หนึ่งในแนวคิดที่อังกฤษผลักดันก็คือการจัดตั้งหน่วยกองกำลังเฝ้าระวังอาร์กติกซึ่งอีเวสคูเปอร์เปิดเผยนะครับว่าเป็นแนวคิดที่คล้ายกับแนวทางของนาโต้ในโครงการกองกำลังเฝ้าระวังทะเลบอลติกซึ่งเป็นภารกิจเพิ่มการเฝ้าระวังเรือในทะเลบอลติกหลังสายเคเบิลใต้น้ำถูกตัดขาด นอกจากนี้ที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของกรีนแลนด์แล้ว สหรัฐยังกล่าวถึงแหล่งแร่หายากจำนวนมหาศาล บนเกาะแห่งนี้ด้วยซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้รับการพัฒนา และก็มีความสำคัญต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ แม้ทรัมป์จะไม่ได้กล่าวโดยตรงว่าสหรัฐต้องการทรัพยากรของกรีนแลนด์แต่เขาก็ระบุนะครับว่าการที่สหรัฐควบคุมเกาะแห่งนี้ก็ทำให้ทุกฝ่ายอยู่ในสถานะที่ดีมากโดยเฉพาะในแง่ของความมั่นคงและก็แร่ธาตุพร้อมบอกว่านี่คือข้อตกลงที่จะคงอยู่ต่อไป ทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเข้าครอบครองกรีนแลนด์เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียและก็จีนยึดดินแดนกึ่งปกครองตนเองของเดนมาร์กแห่งนี้ ทีนี้เนี่ยครับ ผู้สังเกตการหลายรายเชื่อว่าความปรารถนาของทรัมป์ ที่จะครอบครองกรีนแลนด์รวมถึงการขู่ใช้กำลังทหารและก็การใช้มาตรการภาษีเพื่อบรรลุเป้าหมายอาจเป็นสิ่งที่สร้างความยินดีให้กับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย รวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะครับ โดยเฉพาะมาเรีย มาติสุเต้นักวิเคราะห์จากศูนย์นโยบายยุโรปบอกว่า เธอคิดว่ารัสเซียและจีนคงไม่อยาก จะเชื่อสายตาตัวเองกับโชคที่ได้มาแบบนี้ บอกว่านี่มันเป็นผลประโยชน์ที่พวกเขา ทำให้ชาวยุโรปรวมถึงนาโต้ในฐานะพันธมิตรดูเหมือนจะแตกแยกกันแล้ว และก็ยังถูกคุกคามโดยพันธมิตรที่ทรงอำนาจที่สุดนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอบอกว่าเรื่องนี้มันเข้าทางรัสเซียและจีนอย่างมากเพราะมันอาจจะทำให้ รัสเซีย เนี่ยนะครับ ที่กำลังดำเนิน สงครามกับยูเครนเนี่ยนะครับ มันก็เกิดความชอบธรรมมากขึ้น แล้วก็มันอาจจะสร้างความทะเยอทะยานให้จีน ต่อการที่จะนำเอาไต้หวัน กลับเข้ามา อยู่ภายใต้จีนแผ่นดินใหญ่ก็มีความชอบธรรมมากขึ้น นักวิเคราะห์รายนี้หมายถึงการ ที่ บอกว่าจีนและรัสเซียนั้น กำลังสะใจ กับพฤติกรรมของ โดนัลด์ทรัมป์ ไม่ใช่เฉพาะมาเรีย มาติซูเต้นะครับ ล่าสุดนั้นไคอาคาลาสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าคาจาคาลาสนั่นแหละครับ ก็โพสต์ข้อความบน X บอกว่าพวกเขาคือฝ่ายที่ได้ประโยชน์จากความแตกแยก ในหมู่พันธมิตร นั่นก็คือรัสเซียและก็จีน แต่ว่าความเป็นจริงอาจจะซับซ้อนกว่านั้นเล็กน้อย ด้วยเหตุนี้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเซอร์เก้ โกรยันโกและก็โทนี่ฮานจึงวิเคราะห์มุมมองที่แท้จริงของรัสเซียและก็จีนที่มีต่อความขัดแย้งระหว่างทรัมป์ กับยุโรปเนี่ยนะครับเอาไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว โดยนั้นทรัมป์เนี่ยนะครับแสดงความสนใจในการเข้าซื้อกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูวาทกรรม ขยายอำนาจที่ไม่ธรรมดาทั้งน้ำเสียงแล้วก็ตรรกะชวนให้นึกถึงเหตุผลที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียนั้นใช้ในการผนวกไครเมียทรัมป์มองว่ากรีนแลนด์เป็นของขวัญที่สหรัฐเคยมอบให้กับเดนมาร์ก ซึ่งสะท้อนถึงเรื่องเล่าภายในยุคโซเวียตที่กล่าวว่าไครเมียถูกยก ให้กับยูเครนเช่นกัน การที่ทรัมป์ยืนกรานว่าสหรัฐจะเอามาให้ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั้นก็มีน้ำเสียงคล้ายกับที่ปูตินนั้นใช้กับยูเครนเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับเมื่อมันเป็นเรื่องกรีนแลนด์ท่าทีตอบโต้ของรัสเซีย นะครับก็เต็มไปด้วยความระมัดระวัง ปูตินพูดเชิงล้อๆว่าทรัมป์มีเงินมากพอที่จะซื้อกรีนแลนด์ และเปรียบเรื่องนี้เหมือนกับเกมกระดานแต่ก็กล่าวด้วยว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับรัสเซีย เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย ก็เชื่อมโยงประเด็นนี้อย่างระมัดระวัง โดยบอกว่ากรีนแลนด์สำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐเหมือนไครเมียต่อรัสเซียแต่ก็หลีกเลี่ยงการสนับสนุนข้ออ้างของทรัมป์ ที่จริงแล้วไม่มีการสนับสนุนอย่างชัดเจน จากรัฐบาลรัสเซีย แล้วก็ความเงียบนี้มีความหมายเพราะหากรัสเซียออกมาชื่นชมทรัมป์ซึ่งขึ้นชื่อว่า ชอบคำยกยอมันก็อาจจะทำให้รัสเซียนั้นได้ประโยชน์ แต่ถ้าว่าเหตุใดการตอบสนองของรัสเซียจึงแผ่วเบาในเมื่อความตึงเครียดในหมู่พันธมิตรตะวันตกอาจจะเป็นผลดีต่อรัสเซียเสียด้วยซ้ำเพราะมันจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขาออกไปจากยูเครนได้ ปัญหาไม่ได้อยู่เพียงแค่การที่ทรัมป์โจมตีพันธมิตรของรัสเซียเช่นอิหร่านและก็เวเนซุเอลา หรือว่าความขุ่นเคืองจากการที่เขาใช้ภาพของรัสเซียเป็นภัยคุกคามเพื่อให้เหตุผลในการอ้างสิทธิ์เหนือกรีนแลนด์ นักวิเคราะห์อย่างอเล็กซานเดอร์ บาลนอฟจากศูนย์คาร์เนกี้รัสเซียยูเรเซีย บอกว่าความคาดเดาไม่ได้ของทรัมป์นี้อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับรัสเซียมากกว่าความพึงพอใจ เนื่องว่ารัสเซียนั้นก็อาจจะหวาดหวั่นต่อความลำบาก และก็การทำลายล้างแบบไม่เลือกเป้าของทรัมป์นั่นเอง เหมือนกับผู้นำรัสเซียทรัมป์ก็กำลังเขย่าระบบโลกที่มีอยู่ในระบบที่รัสเซียไม่พอใจแต่ถ้าระบบนี้พังลงทั้งหมดรัสเซียก็จะเหลืออะไร ให้ต่อต้านและจะใช้เหตุผลใดในการรองรับความทะเยอทะยานของตัวเอง สำหรับตอนนี้ รัฐบาลรัสเซียก็ยังคงจับตามองด้วยความระมัดระวัง ในขณะที่จีนเอง ก็ตอบโต้ความต้องการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่อยากได้กรีนแลนด์โดยเรียกร้องให้สหรัฐยึดมั่นในหลักการของกฎบัตรสหประชาชาติซึ่งรวมถึงการเคารพบูรณภาพแห่งดินแดนและก็เอกราชทางการเมือง สื่อของรัฐบาลจีนแสดงท่าทีที่พวกเขามองว่าเป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางยุทธศาสตร์ของยุโรปนะครับ ในขณะที่ สหรัฐนั้นเนี่ยครับ ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่กำลังทำนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการปกป้องความมั่นคง แต่ว่า ในส่วนของ นักวิจัยจากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่างโฮเซ่ อิกนาซิโอ เดเรฟลังกาบอกว่าการแตกแยกหรือว่าการอ่อนแอลงของพันธมิตรนาโต้นั้น มันกลับเป็นข่าวดีของจีน ยิ่งชาวยุโรปต้องเผชิญหน้ากับสหรัฐมากเท่าไหร่ ปูตินซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของจีนก็อยู่รอดได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น และข้อเท็จจริงที่ว่ายุโรปจะต้องป้องกันตนเองเพียงลำพังจากรัสเซียขณะเดียวกันนั้นต้องต่อต้านสหรัฐไปด้วยจะทำให้พวกเขาไม่เหลือพลังสนับสนุนสหรัฐในภูมิภาคแปซิฟิกอีกต่อไป ขณะเดียวกันนั้นบทวิเคราะห์ของจีนเกี่ยวกับความต้องการของสหรัฐต่อกรีนแลนด์ซึ่งประณามความพยายามของสหรัฐอย่างรุนแรงโดยเฉพาะประเด็นที่จะทำให้กิจกรรมของจีนในภูมิภาคอาร์กติกถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม ภายใต้นโยบายเส้นทางสายไหมขั้วโลกจีนได้สำรวจโอกาสทางวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและก็ยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอาร์กติก โดยเฉพาะเมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้นทำให้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำแข็งปกคลุมสามารถเดินเรือได้มากขึ้น ในเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา เรือสินค้าลำแรกที่ออกจากจีนไปยุโรปผ่านเส้นทางเดินเรืออาร์กติกสายใหม่ ได้เดินทางถึงท่าเรือเฟลิกสโตในอังกฤษ กรีนแลนด์นั้นเคยเป็นจุดสนใจของบริษัทในจีนแต่จากข้อมูลของศูนย์วิทยาศาสตร์และกิจการระหว่างประเทศ เบลฟอร์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่าบริษัทส่วนใหญ่เหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งหลักบนเกาะแห่งนี้ ในปี 2018 บริษัทก่อสร้างรายใหญ่ที่เป็นของรัฐบาลจีนเคยเข้าไปประมูลโครงการโครงสร้างพื้นฐานของสนามบินกรีนแลนด์แต่หลังจากที่สหรัฐแสดงความกังวลรัฐบาลเดนมาร์กก็เข้ามาให้เงินทุนแทนทำให้บริษัทจีนถอนตัวออกไปจากการประมูล อีกหนึ่งทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ของกรีนแลนด์ก็คือทรัพยากรแร่ของเกาะโดยความสนใจระดับโลกมุ่งไปที่2แหล่งหลักก็คือ ฟาเนฟเยลและก็แทนบริสซึ่งมีแหล่งแร่หายากหรือว่าแร่ rare earth แร่หายากเป็นส่วนสำคัญในการผลิตวัตถุอุตสาหกรรมชิ้นส่วนลำโพงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงชิ้นส่วนสมรรถนะสูงในอากาศยาน บริษัทจีนครองสถานะผู้นำโลกด้านการทำเหมืองและก็ถลุงแร่หายากดังนั้นการได้ส่วนแบ่งในแหล่งแร่ของกรีนแลนด์ก็จะยิ่งทำให้สถานะนั้นมั่นคงขึ้น บริษัทจีนเองนั้นเคยพยายามเข้าไปถือหุ้นในโครงการแร่ของ กรีนแลนด์นะครับแต่ก็เจออุปสรรคทางการเมืองเช่นเดียวกับโครงการก่อสร้างสนามบิน บริษัทไชน่าเซิงเหอรีซอร์เซสเคยซื้อหุ้นอันดับ2ของโครงการ ควาเนฟเยลแต่ก็ต้องหยุดการผลิตลงหลังจากที่กรีนแลนด์ผ่านกฎหมายห้ามทำเหมือง ยูเรเนียม ขณะเดียวกันนั้นแทนบริดจ์ก็ถูกบริษัท Critical Metal Corp สัญชาติสหรัฐซื้อไป โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐเคยกดดันเจ้าของเดิมไม่ให้ขายโครงการนี้ให้กับบริษัทจีนด้วย ดังนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือถ้ามองกันตามสิ่งที่นักวิเคราะห์มองเนี่ยนะครับว่าจีนกับรัสเซียนั้นก็จะได้ประโยชน์จากความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ ในการที่พวกเขานะครับ มีความแตกแยกกัน จากการที่ทรัมป์ต้องการเกาะกรีนแลนด์เนี่ยครับมันก็จะยิ่งสร้างความแตกแยกมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะยิ่ง เกิด นะครับ เป็นผลดีกับรัสเซียและก็จีนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าในโลกของความขัดแย้งนั้นมันก็สร้างอะไรขึ้นมาที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนักเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่องTHaUpdateนั้น นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateกันเอาไว้ ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง การเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน นอกจากนั้นท่านเข้ามาแล้วท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องTHaUpdateได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองเริ่มต้นนะครับแต่ว่ามีแพ็กเกจ300มีแพ็กเกจ600 บาทแล้วก็ว่าท่านนั้นจะกรุณาให้การสนับสนุนช่องTHaUpdateในรูปแบบไหน หรือบางท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือบางท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 วันนี้ผมก็คงจะต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ก็ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ